ดวงชะตาชาวปีเกิดระกาประจำเดือนนี้ เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและการค้นพบโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวปีระกา พลังงานโดยรวมของเดือนนี้จะมีลักษณะเป็นคลื่นลูก มีทั้งช่วงที่ราบรื่นและช่วงที่ท้าทาย แต่โชคดีที่ท่านจะมีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งพอ ที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ด้านการงานและอาชีพการงาน ช่วงต้นเดือนนี้ ชาวปีระกาจะพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น อาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือผู้บริหารมอบหมายงานสำคัญให้ดูแล ซึ่งแม้จะดูหนักหน่วงในตอนแรก แต่กลับเป็นโอกาสทองที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น หากท่านทำงานในแผนกการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหญ่สำหรับสินค้าตัวใหม่ หรือหากทำงานด้านบริการ อาจต้องรับผิดชอบลูกค้ารายใหญ่ที่ต้องการความใส่ใจเป็นพิเศษ ในช่วงกลางเดือน อาจเกิดความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้า สาเหตุส่วนใหญ่มาจากความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ท่านต้องระมัดระวังในการพูดจา และควรฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างตั้งใจ การใช้อารมณ์มากเกินไป อาจทำให้สถานการณ์บานปลาย แต่หากจัดการได้ดี ปัญหาเหล่านี้จะกลายเป็นบทเรียนที่มีค่า และช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ในที่ทำงานให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับชาวระกาที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน จะมีข่าวดีหรือโอกาสที่น่าสนใจเข้ามา อาจได้รับโทรศัพท์นัดสัมภาษณ์จากบริษัทที่เคยสมัครไว้นานแล้ว หรือเพื่อนเก่ามาชวนร่วมงานในโครงการใหม่ที่น่าตื่นเต้น อย่าปล่อยโอกาสเหล่านี้ผ่านไป เพราะอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางอาชีพของท่าน สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนหรือขยายกิจการ ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจครั้งสำคัญ ลูกค้าเก่าอาจกลับมาใช้บริการอีกครั้ง หรือแนะนำคนรู้จักมาใหม่ก็ได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้มั่นคงขึ้น ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินในเดือนนี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบที่ต้องจับตา ในช่วงต้นเดือน รายได้จากการทำงานหลักจะมีเสถียรภาพดี อาจมีโบนัสหรือค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมจากผลงานที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ หากท่านมีเงินออมหรือเงินลงทุน จะพบว่าผลตอบแทนค่อยๆเติบโตขึ้นตามที่คาดหวัง อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมีเหตุฉุกเฉินทำให้ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ ตัวอย่างเช่น รถยนต์อาจเสียกระทันหันและต้องซ่อมแซมด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อย หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านชำรุดต้องเปลี่ยนใหม่ นอกจากนี้ยังอาจมีค่าใช้จ่ายจากการดูแลสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัว ดังนั้นการมีเงินสำรองไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก หากยังไม่มีกองทุนฉุกเฉิน นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสะสม สำหรับชาวปีระกาที่ชอบการลงทุนหรือเสี่ยงโชค เดือนนี้ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าเชื่อคำโฆษณาหรือคำชักชวนจากคนที่ไม่รู้จักดี โดยเฉพาะโครงการที่สัญญาผลตอบแทนสูงลิ่วในเวลาสั้น ส่วนใหญ่มักมีความเสี่ยงสูงหรืออาจเป็นกลโกงได้ หากต้องการลงทุนควรเลือกช่องทางที่มั่นคงและมีชื่อเสียง เช่น กองทุนรวม หุ้นบริษัทใหญ่ หรือพันธบัตรรัฐบาล ในด้านรายจ่าย ควรจดบันทึกค่าใช้จ่ายทุกรายการเพื่อติดตามว่าเงินไปไหนบ้าง อาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่สามารถตัดทอนได้ เช่น การสั่งอาหาร Delivery บ่อยเกินไป การซื้อของออนไลน์ตามกระแส หรือค่าสมาชิกบริการต่างๆที่ไม่ค่อยได้ใช้ การลดรายจ่ายเหล่านี้จะช่วยให้มีเงินเหลือเก็บมากขึ้น ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสรับเงินพิเศษจากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจเป็นการคืนเงินภาษี เงินปันผลจากการลงทุนเก่า หรือมีคนยืมเงินไว้นานเอามาคืนให้ เงินก้อนนี้ไม่ควรนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ควรเก็บออมไว้หรือใช้ชำระหนี้สินถ้ามี ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสด ชาวปีระกาที่ยังโสดอยู่จะพบว่า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับเรื่องความรัก โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือน มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่น่าสนใจในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นการพบกันในงานเลี้ยงของเพื่อน ร้านกาแฟที่ชอบไป หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ คนคนนี้อาจไม่ใช่แบบที่ท่านเคยชอบ แต่จะมีเสน่ห์และบุคลิกที่ทำให้ท่านรู้สึกสนใจอย่างแปลกประหลาด ตัวอย่างเช่น ท่านอาจไปงานแต่งงานของเพื่อน แล้วนั่งโต๊ะเดียวกับคนที่ไม่รู้จัก เริ่มจากการคุยกันเรื่องทั่วไป จนค้นพบว่ามีความสนใจหลายอย่างที่ตรงกัน หรืออาจเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ที่เพิ่งย้ายมาทำงานในแผนกเดียวกัน ซึ่งค่อยๆทำให้ท่านรู้สึกอยากรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งสำคัญคือ ท่านต้องเปิดใจรับคนใหม่ และไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ในอุดมคติมากเกินไป บางครั้งสิ่งที่ดูดีในตอนแรก อาจไม่เหมาะสมเมื่อรู้จักกันลึกขึ้น การใช้เวลาทำความเข้าใจกันอย่างจริงจัง จะช่วยให้มั่นใจได้มากว่าเป็นคนที่เหมาะสมจริงๆ สำหรับคนโสดที่กำลังจีบใครอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการแสดงความจริงใจ อาจลองชวนออกเดทในสถานที่พิเศษ เช่น ร้านอาหารใหม่ที่เพิ่งเปิด หรือไปชมภาพยนตร์ที่ทั้งคุยว่าอยากดู การให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกประทับใจ เช่น การจำของโปรดที่เขาเคยบอก หรือการถามไถ่เรื่องที่เขาสนใจอย่างจริงจัง สำหรับคนมีคู่ ชาวปีระกาที่มีคู่แล้วจะพบว่า เดือนนี้เป็นช่วงทดสอบความเข้าใจกันของทั้งคู่ ในช่วงต้นเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง อาจเป็นเรื่องของการใช้เงิน การแบ่งเวลาหรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน ตัวอย่างเช่น ฝ่ายหนึ่งอาจต้องการใช้เวลาอยู่บ้านพักผ่อน ในขณะที่อีกฝ่ายอาจอยากออกไปเที่ยวหรือพบปะเพื่อนฝูง การสื่อสารอย่างเปิดเผยและเต็มใจประนีประนอมจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเครียด จากงานหรือปัญหาอื่นๆ มากระทบความสัมพันธ์ ควรหาเวลาคุยกันอย่างสงบและแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริง การฟังกันอย่างตั้งใจ และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย จะช่วยให้สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่าให้ความภาคภูมิใจหรืออัตตามาขัดขวางการแก้ปัญหา บางครั้งการยอมรับว่าตัวเองผิดหรือขอโทษก่อน จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นรวดเร็ว ในด้านดี ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์กลับมาอบอุ่นและใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนุกร่วมกัน สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นถัดไป เช่น มั่นแต่งงานหรือมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคต ควรวางแผนร่วมกันและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งคู่มีทิศทางเดียวกัน สำหรับคู่รักที่แต่งงานกันแล้ว ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารด้วยกัน ดูซีรีส์ที่ชอบ หรือแม้แต่การพูดคุยก่อนนอน การสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น อย่าลืมแสดงความรักและความห่วงใยผ่านคำพูด หรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านี้มีความหมายมากกว่าของขวัญราคาแพงเสียอีก โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกา ต้องใช้ความยืดหยุ่นและปรับตัวในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือความรัก แม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่น่าพอใจในที่สุด